และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง
ยังจำกันได้เหรอ เป็นไง อยู่กับพารามีความสุขดีไหม แต่ฉันว่าผู้หญิงอย่างเธอ เหมาะกับงานแบบนี้ มันเป็นอย่างที่ฉันคิดไม่มีผิด
คุณหนึ่งเขามาขอให้ผมช่วยซื้อคอนโดของคุณ
เหรอครับ แล้วคุณว่าไง
พูดตรงๆนะ ผมเองก็อยากได้ แต่ผมไม่อยากมีปัญหากับคุณ เราทำธุรกิจด้วยกันมานาน ผมก็เลยมาบอกคุณก่อน
อืม แล้วคุณจะเอายังไง
ที่ผมมาหาคุณก็เพราะว่าผมอยากจะมาปรึกษาคุณเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงกันดีเพราะว่า คอนโดมันเป็นชื่อของคุณหนึ่งรัฐ อยู่ๆคุณจะไปเอาคืนมาเลยเนี่ยผมว่ามันก็ ลำบากนะ
เอาอย่างนี้สิครับ คุณก็รับซื้อไว้ก่อน แต่คุณ ช่วยกดราคาให้ผมหน่อย เวลาที่ผมไปซื้อต่อคุณเนี่ย มันจะได้ง่ายขึ้น แล้วตัวคุณจะกำไรเท่าไหร่ คุณก็ว่ามา <laughs> เธอคิดว่าคนอย่างพาลา จะยอมมีปัญหากับฉัน ทิ้งธุรกิจ แล้วเลือกเธออย่างนั้นเหรอ
ถ้าคุณสนใจผมจะให้คุณลงทุนด้วย แต่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนตอนปันผลเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันมีผมมีคุณแล้วก็คุณวิโรจน์ เพียงแต่ว่าผมอยากให้คุณช่วยผมสองเรื่องหลักๆ
เรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายในคลับ สอง เรื่องที่คุณต้อง back up ให้ผม เพราะอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะ
เรื่อง backup เนี่ย คุณทำได้ดีกว่าพวกเราอยู่แล้ว ใครๆก็รู้ว่าคุณวันชาติเก๋าขนาดไหน
ขอบคุณนะครับ โอเค ผมเอาด้วย
คุณไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจริงนะครับ
แต่ ผมมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่ง
มีอะไรก็ว่ามาครับ
ผมอยากให้คุณเนี่ย ทำให้หนึ่งหลัด มาทำงานที่นี่ให้ได้ ผมพอจะรู้ ว่าคุณกับหนึ่งหลัดเนี่ยอยู่ในสถานภาพอะไร แล้วตัวคุณ ก็คิดกับหนึ่งหลัดในสถานภาพไหน คนอย่างคุณเนี่ยนะ ถ้าจะช่วยผมเนี่ย มันเป็นเรื่องสบายๆอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ผมก็ขอปฏิเสธ
คุณวันชาติ ผมพูดตรงๆเลยนะ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา
ยินดีครับ <laughs> เธอคิดว่าไง เธอคิดจะเอาของของฉันไป ขายทิ้ง แล้วก็เสพสุขกับของของฉัน แล้วก็จบลงง่ายๆชฎิลก็สอนเธอแบบนี้เหรอ เธอจะได้รู้ ว่ามันไม่จริง
คุณฟังผมนะ ถ้าคุณเลิกทำงานให้กับผม คุณจะหาเงินจากที่ไหน บ้านพ่อคุณก็ติดจำนองผมอยู่ ไหนจะปัญหากับวันชาติอีก อย่าลืมสิ น้องคุณก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล คุณมีปัญญาจะหาเงินมาใช้ทั้งหมดไหม วันที่คุณมีปัญหา คุณเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาผมเอง เข้ามาขอความช่วยเหลือซึ่งผมก็ช่วยไปแล้ว แต่วันนี้คุณก็ต้องตอบแทนผมบ้าง มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ได้ขึ้นปกหนังสือจนได้ผัวใหม่ แล้วก็ลืมผัวเก่าไปเลยนะ
คือหนึ่ง
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมโดนซ้อมจนเกือบตาย เพราะเหตุผลอะไรรู้ไหม ไอ้วันชาติบอกว่าเป็นเพราะว่าผมเนี่ยช่วยคนหนึ่งขายคอนโดนะสิ <laughs> แต่ดูเหมือนกับว่าคราวนี้เนี่ยผมจะโดนซ้อมฟรีสินะ นี่คุณหนึ่ง คุณนี่ฉลาดไม่เบาเลยนะ หลอกผมซะจนเชื่อสนิทเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงทีที่ผมจะเอาคืนคุณบ้างแล้ว ขอให้โชคดีนะ
หนึ่งเป็นคนนะคะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่พี่ชาติจะมาล่าผลาญกูแต่ในห้องแบบเนี้ย หนึ่งจะไม่ทนอีกแล้ว
กูไม่ให้ไป อะไรที่กูไม่ได้สั่ง มึงไม่มีสิทธิ์ทำ จำไว้
คนอย่างมึงอะ ได้แต่ลักกินขโมยกินไม่มีวันหรอกหนึ่งจะเลือกมึงอะ
พี่ทศนั่นแหละค่ะที่หนึ่งจะไม่เลือก พี่ทศเลิกมาวุ่นวายกันหนึ่งสักทีได้ไหมคะ เราหย่ากันเถอะ
หากย้อนไปมองดู เมื่อครั้งวันวาน และมองชีวิตวันนั้นเป็นนกตัวหนึ่งที่เริ่มบิน เพียงอยากไปเจอขอบฟ้า มุ่งตรงไปตามที่เห็น แม้ยากเย็นยังไงเพียงไหน ไม่หวั่น ขอบฟ้ายังคงไกล ให้ฉันบินตาม และยังดูเหมือนไม่หวังจะพบในสิ่งที่ตั้งใจ เลยผ่านมาจนวันนี้ ก็ยังไปไม่ถึงไหน ยิ่งบินไปทำไมยิ่งไกล ทุกทุกที
หนึ่งครับ ไปไปดูที่ดินริมน้ำกันมาลูก
และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง
พ่อ พ่ออยากจะรู้ว่ามันเป็นไงบ้างตอนนี้ ความจริงมันก็ไม่
ว่าสิ่งที่เคยตามไปสอหา
ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่
พ่อคะ ไปดูแล้วมันจะไม่ยิ่งแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อ
มันเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่อาจจะสัมผัส
พ่อทำใจได้นะเรื่องนั้นนะ
มันได้เลย
ก็ได้ค่ะ
ขอบฟ้าไม่มีจริง ไม่เห็น
หนึ่งไปเดินเล่นก่อนก็ได้ลูกพ่อขอไปเดินดูอะไรตรงนู้นสักพัก
ค่ะ
เดี๋ยวตามแนวด้านหลังเนี่ยจัดการปลูกพวกดอกไม้นะแล้วก็ต้นไม้ต้นเล็กๆให้มันเป็นพุ่มสวยๆแต่ว่าก็ต้องเอาที่ทนทานด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวพวกเด็กๆวิ่งเล่นนะพังกันหมดพอดี
ได้ครับ เดี๋ยวผมให้คนย้ายจากข้างหลังมาไว้ให้ครับ
อืมส่วนพื้นไม้พวกเนี้ยดูนะว่าส่วนไหนชำรุดถ้าชำรุดต้องจัดการรีบซ่อมนะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าเดินมาพอสะดุดแล้วเราก็อันตรายเลยแหละ
ได้ครับ
อ่ะไปจัดการตามที่ฉันบอกเลยปะ
ได้ครับ
ที่ตรงเนี้ย มันจะเป็นของคนอื่นได้ยังไง ผมว่าคุณนะรวมหัวกับไอ้อานนท์โกงผม
คุณชดิน ที่ดินผืนนี้ฉันไม่ได้โกงใครมานะ ฉันซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง คุณนั่นแหละเป็นคนที่ปล่อยให้มันหลุด นี่ถามจริงๆเถอะนะ คุณเคยมองย้อนดูชีวิตของตัวเองบ้างไหมก่อนที่จะโทษใครๆเขา คุณไม่เคยรักษาของมีค่าไว้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตการทำงานของคุณ หรือแม้แต่ลูกๆของคุณเอง ที่ลูกของคุณสองคนต้องมาเป็นแบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยฟังคำสั่งสอนแย่ๆของคุณกรอกหูเขามาตั้งแต่เด็ก ฉันแล้วก็สงสารลูกทั้งสองคนของคุณมากเลย ที่มีพ่อแบบคุณ
อ้อ อ้อขอโทษนะสอง อ้อขอโทษ
ร้านสวยดีนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับใกล้ได้เปิดหรือยังครับเนี่ย
โอ้โหอ่าถ้าของมาครบก็ได้เปิดแล้วครับ
อ๋อนี่พี่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณทศ
ครับไม่มีปัญหา
ครับ
พี่ทศคะ
หนึ่ง หนึ่งมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
พอดีว่า หนึ่งพาคุณพ่อมาดูที่ที่นี่นะคะคุณพ่ออยากมาดู แล้ว พี่ทศมาทำอะไรอะคะ
หนึ่ง ตรงนี้มัน เป็นที่ของแม่พี่อ่ะ คือ มีคนประกาศขาย แล้วเพื่อนของแม่พี่เขามาบอก แม่พี่เห็นว่าราคามันถูกก็เลยรีบซื้อไว้อะ
ดีจังเลยนะคะ อืมเห็นว่า ธุรกิจที่โรงงานกับบ้านจัดสรรกำลังไปได้ดีเลยนี่คะ
หนึ่งเป็นไงบ้าง หนึ่งมีอะไรพี่ช่วยไหม
พี่ทศยังดีกับหนึ่งเสมอเลยนะคะ ทั้งๆที่หนึ่งทำตัวไม่ดีกับพี่ทศไปต้องเยอะ พี่ทศยังอยากช่วยหนึ่งตลอด หนึ่งเป็นโง่เองค่ะที่ ไม่เคยมองคนดีๆอย่างพี่ทศ หนึ่งเอาแต่อยากได้อยากมีในของที่หนึ่งไม่เคยมี
หนึ่ง ถ้าเกิดว่าหนึ่งมีอะไรอยากให้พี่ช่วยอ่ะ หนึ่งบอกพี่ได้เลยนะพี่ยินดีเสมอ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ นะคะพี่ทศ หนึ่งจะทำให้คู่เราเป็นคู่ที่ perfect เป็นคู่ที่น่าอิจฉาที่สุด นะคะ
มัน มันสายไปแล้วล่ะหนึ่ง
ทำไมอะคะ พี่ทศไม่รักหนึ่งแล้วเหรอคะ
หนึ่ง คือ มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วอะ
พี่ทศคะ หนึ่งสัญญานะคะ หนึ่งจะไม่ทำให้พี่ทศเสียใจอีกนะคะ
หนึ่ง ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้ว คือ พี่
พี่โทษคะพิมพ์ไปคุยกับลูกค้าเรื่อง หนึ่ง
หรือ พี่ทศกับพิมพ์
ใช่ หนึ่ง พี่อาจจะเคยคิดนะว่า หนึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด แล้วก็ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ทุกอย่างที่หนึ่งมี มันก็แค่ทำให้คนหลงไปแค่ แค่ไม่นานเท่านั้นเองอะ มันไม่มีค่าพอที่จะทำให้ใครสักคนรักได้ด้วยซ้ำ พี่ขอโทษนะ
หากย้อนไปมองดู เมื่อครั้งวันวาน และมองชีวิตวันนั้นเป็นนกตัวหนึ่งที่เริ่มบิน เพียงอยากไปเจอขอบฟ้า มุ่งตรงไปตามที่เห็น แม้ยากเย็นยังไงเพียงไหน ไม่หวั่น ขอบฟ้ายังคงไกล ให้ฉันบินตาม และยังดูเหมือนมีหวังจะพบในสิ่งที่ตั้งใจ เลยผ่านมาจนวันนี้ ก็ยังไปไม่ถึงไหน
ดีใจที่คุณมีปัญหาวันชาติ
ยิ่งบินไปทำไมยิ่งไกล
แล้วก็ดีใจที่ผมจะได้มีโอกาส
ทุกทุกที และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง
ได้รู้จักกับคุณหนึ่งมากขึ้นครับ
ว่าสิ่งที่เคยตามไปสอหา มันเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่อาจจะสัมผัส มันได้เลย ขอบฟ้าไม่มีจริง
คุณอานนท์อยู่ที่นี่คนเดียวมาตลอดเลยเหรอคะ
ตน ไม่อาจจะหาเหตุผล
ใช่ครับ
ยิ่งคว้ายิ่งเหนื่อยยิ่งท้อใจ
แล้วเคยพาใครมาที่นี่บ้างไหมคะ
คุณหนึ่งถามผมแบบนี้ผมดีใจนะเนี่ย
สุด
เหมือนกับว่าคุณหนึ่งแอบหึงผมเล็กๆอย่างนั้นนะ
ตอนนี้ การแค่เพียงกิ่งไม้เพื่อจะก่อให้อบอุ่นใจ เท่านั้นเอง
แล้วมีไหมอะคะ
ก็มีแค่คุณหนึ่งคนเดียวไง
คุณหนึ่งก็รู้ ว่าที่พี่ทำทุกอย่าง พี่คิดกับคุณหนึ่งยังไง แล้วคุณหนึ่งก็รู้อีกว่าพี่สามารถให้คุณหนึ่งได้ทุกอย่าง แค่คุณหนึ่งชอบ
และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง
แล้วคุณหนึ่งย้ายมาอยู่กับพี่ที่นี่ คอนโดเนี่ย
ว่าสิ่งที่เคย
พี่ยกให้คุณหนึ่งได้นะครับ
ต่อไปนี้เนี่ย
ตามไปสอหา
หนึ่งต้องเป็นของพี่คนเดียวแล้วนะครับ
มันเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่อาจจะสัมผัสมันได้เลย
พี่รักหนึ่งมากนะ
หนึ่งก็รักพี่ทศค่ะ
ขอบฟ้าไม่มีจริง ไม่เห็นมีตัวตน ไม่อาจจะหาเหตุผลยิ่งคว้ายิ่งเหนื่อยยิ่ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. เป่าสิลูก เป่าสิลูก ขอให้มีความสุขมากๆนะลูก
ขอบคุณมากค่ะพ่อ
ขอให้ ขอให้ลูกมีความสุข มากๆลูกนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
ขอบฟ้าไม่มีจริง ไม่เห็นมีตัวตน ไม่อาจจะหาเหตุผลยิ่งคว้ายิ่งเหนื่อยยิ่งท้อใจ ที่ยากที่สุดตอนนี้ต้องการแค่เพียงกิ่งไม้เพื่อจะก่อให้อบอุ่นใจ เท่านั้นเอง และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่เคยตามไปสอหา มันเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่อาจจะสัมผัสมันได้เลย ขอบฟ้าไม่มีจริง ไม่เห็นมีตัวตน ไม่อาจจะหาเหตุผล ยิ่งคว้ายิ่งเหนื่อยยิ่งท้อใจ และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่เคยตามไปสอหา